จะบอกยังไงคะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว นี่คือถั่วที่วารุตาเก็บมานะคะ มีน้องก็ถามมาว่าพี่รสชาติมันเป็นแบบไหน แล้วทำกินแบบไหน ทำยังไง เดี๋ยววันนี้ วารุตาจะมา ดูมาทำให้ดูนะคะว่าเรากินถั่วอาเซลนัทหรือลูกกอฝรั่งเขาทานกันแบบไหนค่ะ ก่อนจะไปดูนะคะ อยากจะบอกว่า ลูกกอตัวนี้นะคะ เปลือกของเขา เขาจะมีความชื้น ถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้ประมาณสัก 4-5 วันรอเปลือกให้เขาแห้งนิดหนึ่งนะคะ การแทะเอาเนื้อเมล็ดของเขาจะออกง่ายมากๆเลยค่ะ นี่คือเนื้อของเขาหลังจากที่เราแทะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แทะแบบไหนนี่เลยค่ะ เราจะมีตัวแทะตัวนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องแบบนี้ แล้วก็แทะเนื้อออก แล้วก็แกะเนื้อออกมา เป็นแบบนี้เลยค่ะ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ยามที่เราเบื่อ ยามที่เรา ว่างไม่รู้จะทำอะไร เราก็มานั่งแทะ ลูกกอฝรั่งนี่แหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำไปคั่วในกระทะค่ะ นี่ดูกันให้ชัดๆกันเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวหนีบตัวนี้เราสามารถหาซื้อได้ตามตลาดนัดเลยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5 ยูโร สามีนั่งแทะ นี่ค่ะ วรุตาให้ดูเปลือกของเขานะคะ สมัยก่อนตอนเริ่มต้นในประเทศ เยอรมันตะวันออกนะคะ เขาไม่มีไม้ฟืนหรืออะไรใส่ในเตาผิง เขาก็เอาเปลือกลูกกอนี้ละค่ะ เอาไปใส่ในเตาผิง แล้วเขาก็บอกว่ากลิ่นหอมจากเปลือกเขาจะหอมมาก แล้วติดไฟดีมากๆเลยค่ะ เปรียบเสมือนถ่านทีเดียวเลยค่ะ แล้วดูนะคะ บางอันเปลือกเขาก็จะหนา เสียดายบ้านวารุตาไม่มีเตาผิงค่ะ ถ้ามีก็จะเอาเปลือกเขาไปใส่เข้าไว้ในเตาค่ะ หลังจากที่แฟนแทะเต็มถ้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวรุตาจะเอาไปคั่วในกระทะ การคั่วถั่วสิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ระหว่างถั่วที่เขายังคงเป็นเม็ดแบบนี้ กับถั่วที่เป็นซีก แบบนี้ ถ้าถั่วซีกคือเขาจะสุกก่อนที่ถั่วเต็มเม็ด ฉะนั้นเวลาเราคั่วเราก็ต้องระมัดระวัง หรือถ้าจะให้ดีเราก็แยกเขาก่อน ก่อนที่จะลงมาคั่วก็ได้ค่ะ แต่ของวรุตานี่ก็คือ <coughs> คั่วกันไปด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆคัดออกค่ะ คัดออกแล้วก็ต้องคอยกวน เพื่อที่จะให้เขาได้ สุกกันแบบทั่วถึง สุกแบบกระจาย ก็เป็นการคั่วแบบง่ายๆ ไม่ได้ใส่เกลือใส่อะไรเลยนะคะ คือคั่วแค่เอาความร้อนมาทำให้เขา สุกแค่นั้นเอง ตอนที่เราคั่วนะคะ เปลือกของเมล็ดเขาก็จะมีอยู่ เดี๋ยววรุตาจะเอาไปร่อน รอบที่สองค่ะ เราก็คั่วใช้ระบบเดียวกัน จะเห็นนะคะว่าสีขาวๆนี่คือ ตัวที่เขาแตกออกมาเป็นซีกๆแล้วค่ะ ส่วนที่เป็นเม็ดแบบนี้ เวลาเจอความร้อนตัวแบบนี้จะสุก ตัวนี้ก็จะยังไม่สุก ตัวนี้ไหม้ ตัวนี้ก็คือสุกพอดี ฉะนั้นเราก็ต้องคอยแยก ถ้าแยกไม่ได้ตั้งแต่ตอนต้นก็แยกตอนคั่วแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปร่อนตัวที่เราสุกกัน การร่อนวรุตาก็แค่เอาไอ้ตัว ก็เรียกตัวตะแกรงเนาะ เราก็มาร่อน ก็เหมือนเลือกข้าวสารออกจากข้าวเปลือกประมาณนั้นแหละค่ะ ถั่วเราจะเริ่มสะอาด นี่ค่ะ พอเขายังร้อนๆแบบนี้นะคะ เราอย่าเพิ่งเอาไปใส่ขวดโหลนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวความร้อนเมื่อเขาออกไม่ได้ เขาจะกลายเป็นความชื้น และจะทำให้ถั่วของเราขึ้นราค่ะ หลังจากที่เราเอาเศษผงเปลือกของเขาออกแล้วนะคะ ก็จะมาดูถั่วของเราเลยค่ะ ถั่วของเราก็จะขาวสะอาดแบบนี้เลยค่ะ เปลือกที่แข็งๆเขาเปลือกที่ร่อนออกเขาก็จะออก แล้วเราก็จะเหลือเฉพาะถั่วของเราที่น่ารับประทาน นี่ค่ะ เต็มกระทะ สามีนั่งแท้ให้ น่ารักสุดๆเลยค่ะ เราก็รอนะคะ จนกว่าถั่วของเราจะหายร้อน สมมุติว่าคั่วตอนเย็นวันนี้ พรุ่งนี้เช้าค่อยเอามาใส่กระปุกแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ตอนร้อนๆก็เหมือนเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวความร้อนก็จะทำให้ถั่วของเรา ไม่กรอบแล้วก็เผลอๆจะเป็นราด้วยค่ะ อย่าลืมย้ำนะคะว่าเราต้องคอยกวนถั่วเหมือนกับเราคั่วถั่วลิสงบ้านเราเลยค่ะ พยายามที่จะให้เขา ได้สุกกันแบบทั่วถึง คือวิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะคะ คือแค่คั่ว เอาไปกรองเปลือกที่ร่อนออกจากเมล็ดออก แล้วก็ นำมารับประทานหรือเก็บใส่ขวดเอาไว้ แต่ต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ มาชิมกันค่ะ โอ้ยกำลังร้อนๆแล้วอากาศช่วงนี้หนาวๆด้วย ได้กินถั่วร้อนๆแบบนี้ชื่นใจเลยค่ะ วรุตานึกถึงตอนเด็กๆตอนที่เอาถั่วเอาเมล็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านเราก็เรียกลูกใต้ครกนะคะ เอาไปคั่วยามที่พระจันทร์ส่องแสง ใช้กะละมังแตก แล้วก็เอาก้อนหิน3ก้อนมาวางกัน แล้วก็ก่อไฟ แล้วก็จะไปหาไม้ไผ่อันยาวๆนะคะ แล้วก็คอยกวน เพราะว่าตัวเมล็ดใต้ครกนี่นะคะ หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตัวนี้เขามีน้ำมันค่ะ เวลาเจอไฟนะคะ เขาจะระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม แล้วถ้าเกิดเราพลาดมาโดนหน้าโดนแขนก็จะเป็นแผลไฟไหม้ ซึ่งค่อนข้างจะรักษายากมากๆเลยนะคะ วิธีการสมัยเมื่อรุตาตอนเด็กนั้นก็คือ ความปลอดภัยไว้ก่อนนั่นก็คือไปหาไม้ไผ่ยาวล้ำเบ้อเร่อเลย แล้วก็ไปกวนกวนกับในกะละมังก้นรั่วที่มีไฟลุกอยู่ พอเรารู้ว่าเมล็ดของมะม่วงหิมพานต์จากสีเทากลายเป็นสีดำเพราะโดนไฟไหม้เหมือนกับโดนไฟคลอก เราก็ตวัดให้เขา หล่นลงบนดินแล้วเอาดินคลุกๆเพื่อที่จะดับไฟ หลังจากนั้นเราก็เริ่มที่จะแต่ละคน ไปหยิบก้อนหินมาคนละก้อน แล้วก็หากันคนละมุม หาก้อนหินอีกก้อนมาเป็นตัวตอก แล้วก็เก็บกิน คือมันง่าย มันเรียบง่ายมากๆ แล้วมันก็มีความสุขมากๆ คือคิดถึงคราวใดก็รู้สึกก็เรียกว่าปลื้มใจแล้วก็ชื่นใจที่ ในความที่วรุตาเป็นเด็กแล้วเรายังมีความทรงจำดีๆอย่างนั้นอยู่เดี๋ยววรุตาขอตัวไปกวนแป๊บนึงนะคะ มันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆใครมีประสบการณ์ดีๆที่คล้ายกับวารุตาบ้างหรือว่าแตกต่างกันช่วยเขียนใต้คลิปให้วารุตาอ่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนแต่ละช่วงแต่ละวันเวลามันอาจจะต่างกันแต่เราสามารถมาแชร์มาแบ่งปันหรือให้ความรู้แก่กันได้วารุตาถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเรียนรู้มากๆเลยค่ะมาค่ะมาทานถั่วลูกกอฝรั่ง กับวารุตากัน ร้อนๆดูนี่นะคะถาดใส่สปาเกตตี้ร้อนมาก ความที่เขาเจอความร้อน มาค่ะ เวลาทานถั่วร้อนๆเราต้องเอามาวางไว้บนฝ่ามือของเรานะคะ ความร้อนก็จะซึมซาบเข้าสู่ฝ่ามือของเราทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะ ตอนที่อากาศกำลังหนาวๆเหมือนกับเราที่กินมันเผามันปิ้งแล้วมาอยู่ในมือแล้วกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนั้นมันเป็นความรู้สึกที่แบบ คือมันหาซื้อไม่ได้ในความรู้สึกของวารุตานะคะมันเป็นความรู้สึกแบบ ที่ดีมากๆ จะบอกยังไงคะ คือเราพอเราคั่ว เนื้อเขามันจะกระชับมากยิ่งขึ้นเมื่อก่อนก็จะมีไอน้ำมีอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ แต่พอคั่วแล้วเนี่ยเขาจะ ไล่ไอน้ำออก ทำให้เนื้อนี่เขามีความกรอบ และมันน่ารับประทานมากเลยค่ะ และที่สำคัญ ก็มีกลิ่นหอมจาก ตัวของเนื้อถั่วเอง กลิ่นหอมน่ารับประทานค่ะ แบบ หยิบทีละเม็ดไม่ได้แล้วค่ะต้องประมาณ 4-5 เม็ดไปเลย คือกำลังจะบอกว่า การทานถั่วแบบนี้มันค่อนข้างอันตราย อันตรายมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันหยุดไม่ได้ค่ะ ทานแล้วทานอีก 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 หยุดไม่ได้จริงๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยู่ แถวยุโรป แล้วมีลูกกอฝรั่ง ก็ ถ้าเขามาเมื่อไหร่ ก็อยากให้เก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าถั่วเปลือกแข็งเป็นถั่วที่มี สรรพคุณที่ดีมากๆต่อร่างกายนะคะ หยุดไม่อยู่จริงๆเลยค่ะ วารุตาอยากกินแล้ว แฟนวารุตาจะเป็นคนที่ไม่ชอบทานถั่ว แต่มาเจอถั่วที่เราแทะเอง เราเก็บจากธรรมชาติเอง เราคั่วเอง คือรู้ทุกอย่างทุกขั้นตอนในการมาเป็นอาหารให้เรากิน เขาก็เลยกินแบบไม่ยั้งเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ ยัดเข้าปากเลย ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่คอยส่งกำลังใจให้เราทั้งคู่ด้วยดีเสมอมา อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เรากินอาหารเป็นยา อย่ากินยาเป็นอาหารนะคะ เพราะว่าร่างกายของคนเราเกิดจากธรรมชาติ ฉะนั้นเราต้องพยายามเอาธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายของเรา ลดสารเคมีให้เยอะ เอาธรรมชาติเข้ามาทดแทนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ วรุตาก็อยากปรารถนาก็ให้ทุกๆท่านได้มีสุขภาพดี จะได้อยู่คู่กันไปนานๆนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย